สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หก ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะ นำเสนอตัวอย่างการคำนวณ เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ จากที่เราได้เรียน ทฤษฎี มาแล้วนะครับวันนี้ก่อนที่ทำแบบฝึกหัด เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับ ตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้าก่อนนะครับ จากโจทย์บอกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าซึ่งใช้ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีขดลวดปฐมภูมิ หกร้อยหกสิบ รอบ ถ้าต้องการให้หม้อแปลงนี้สามารถจ่ายไฟฟ้าได้ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ ขดลวดทุติยภูมิ ต้องมีจำนวนรอบเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับการ โจทย์ฟิสิกส์เห็นโจทย์ฟิสิกส์นั้นเห็นแล้วเราต้องวิเคราะห์ให้เป็น นะครับการวิเคราะห์คือการตีโจทย์ตีโจทย์ก็คือ วิเคราะห์มาว่าจากโจทย์บอกอะไรบ้างจะเห็นว่า ครับที่โจทย์บอกมาคือ วี หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ วี สอง เท่ากับ หนึ่งพัน ห้าร้อย โวลต์ นะครับ เอ็น หนึ่ง คือจำนวนรอบของขดลวดปฐมภูมินี่ หกร้อยหกสิบ รอบ ถามว่า เอ็น สอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอ็น สอง คือ จำนวนรอบของขดลวดทุติยภูมินะครับ จากนั้นนักเรียนก็ ไป นำสมการที่เราเรียนจาก คาบที่แล้วนะครับมาใช้ในการคำนวณ ซึ่ง ข้อนี้มันมีความสัมพันธ์ระหว่าง แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ กับ จำนวนรอบขดลวดเราดูยังไงครับเราดูที่หน่วยหน่วยเป็นโวลต์คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ ความต่างศักย์ไฟฟ้า หน่วยเป็นโวลต์เหมือนกันนะครับ ก็ใช้สูตร เอ็น หนึ่ง ส่วน เอ็น สอง เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ เอ็น หนึ่ง จำนวนรอบขดลวดปฐมภูมิ หกร้อยหกสิบ รอบ ครับ แทนที่ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ก็อย่าเพิ่งแทนเพราะเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ ความต่างศักย์ของขดลวด ปฐมภูมิ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็แทนด้วย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ความต่างศักย์ของขดลวด ทุติยภูมิหรือ คือที่จ่ายไฟออกไปใช้ประโยชน์นะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์แล้วก็แทน วี สอง ด้วย หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์นะครับ ต่อไปก็ใช้วิธีการคูณทะแยง คูณทะแยงก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นักเรียนจะเห็นว่ามันหารอยู่นะครับก็ย้ายขึ้นไปคูณกับ หกร้อยหกสิบ ก็เป็น หกร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับจากนั้นก็ ย้าย เอ็น สอง ซึ่งหารอยู่เนี่ยไปคูณกับ สองร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ คูณ เอ็น สอง บรรทัดนี้ก็จะได้ หกร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ คูณ เอ็น สอง นะครับ เรียนก็จะเห็นว่าตัวแปรที่ต้องการหาก็คือ เอ็น สอง ใช่ไหมครับ คือ เอ็น สอง จากนั้นนักเรียนก็ย้าย ตัวเลขที่อยู่กับ เอ็น สอง ก็คือ สองร้อยยี่สิบ ซึ่งมันคูณอยู่ใช่ไหมครับ เมื่อคูณอยู่แล้วก็ย้ายไปหาร ก็จะได้ว่า เอ็น สอง เท่ากับ หกร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนด้วย สองร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเรียนเห็นโจทย์นะครับ เวลาไปสอบเรียนต่อเนี่ยตัวเลข ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเรียนจะเห็นว่าเลข หกสิบหก กับเลข ยี่สิบสอง เป็นตัวเลขที่หารได้ง่าย โดยไม่ต้อง กดเครื่องคิดเลขนะครับ หกร้อยหกสิบ หารด้วย สองร้อยยี่สิบ ก็คือ เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ เพราะว่า สาม คูณ สองร้อยยี่สิบ ได้ หกร้อยหกสิบ ก็จะได้ สาม สาม คูณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะได้ เอ็น สอง เท่ากับ สี่พันห้าร้อย รอบ สี่พันห้าร้อย รอบ นี่คือ จำนวนรอบของขดลวดทุติยภูมินะครับ เพราะฉะนั้นตอบ ขดลวดทุติยภูมิมีจำนวนรอบ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ หม้อแปลงในข้อนี้เป็นหม้อแปลงแบบไหนครับ แปลงขึ้นหรือแปลงลง อ่าโอเคครับ เป็นหม้อแปลง ขึ้นหม้อแปลงขึ้นดูยังไงครับ ขั้นแรกดูที่จำนวนรอบของขดลวด ครับ ปฐมภูมิมี หกร้อยหกสิบ รอบ ทุติยภูมิมี สี่พันห้าร้อย รอบ มันมากขึ้น แสดงว่าเป็นหม้อแปลงขึ้นนะครับหนึ่งคือปฐมภูมิ สองคือทุติยภูมินะครับ อีกหนึ่งที่สังเกตก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า หรือความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ในปฐมภูมิ ส่วนเมื่อมาเป็นทุติยภูมินั้นเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ ก็เป็นหม้อแปลงขึ้นนะครับ หม้อแปลงขึ้นนี้ก็ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ต้องการ ปริมาณไฟที่มีค่า สูงขึ้นนะครับ เช่นตู้เชื่อมนะครับ เครื่องตัดเหล็ก เครื่องเจาะถนน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ ตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับ หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้นักเรียน ชั้นม หก ทุกคนเนี่ยนำไปใช้ในการทำ ไปงาน ครับ เพื่อเป็นการฝึก การคำนวณซึ่งซึ่งครูจะ ลงให้ พวกเราได้ทำ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ